สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ติ๊กตระกูลมวย Channel ครับอยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามลมาด คู่รองของรายการครับน่าสนใจครับเป็นการชกระหว่างมัจจุราชปอพงษ์สว่างครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์กางเกงสีแดงเจอกับนักชกจอมสดจอมพลิกล็อกจอมดูเดือดอีกหนึ่งคนครับทางด้านจตุรัสทรัพย์ปรีดาหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เท่ากันเป็นฝ่ายน้ำเงิน น่าสนใจคู่นี้ครับใครจะหลับใครจะหล่นใครจะนับใครจะน็อกน่าติดตามนะครับหนักแรงด้วยกันทุกลูกครับ เนี่ย มัจจุราชก็ตามเกมตามสไตล์ครับเตะขาต่อยหมัด ขณะที่จตุรัสเองก็ยังดูไม่เร่งครับดูไปเรื่อยๆครับคุมเกมคุมสถานการณ์อยู่ครับซ้ายเสียบ ขออนุญาตถ่ายจากมุมตรงนี้ครับเพื่อให้แฟนๆได้อรรถรสในการรับชมครับโอ้โดนศอก โดนแทงขวาด้วยโดนศอกซ้ายบวกครับเสียบ โอกาสที่จบแบบไม่ครบยกเป็นไปได้สูงครับก็จะอยู่ที่ใครโดนของใครก่อนเท่านั้นครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายจากมุมตรงนี้ครับเพื่อที่จะได้อรรถรสในการรับชมพอเตะดีต่อยดีเสียงดังฟังชัดครับซ้าย คนหนึ่งมีเข่าอีกคนหนึ่งมีศอกครับ นี่ครับอีกคนหนึ่งมีหมัดอีกคนหนึ่งมีเข่าครับต่อยหลับหรือไส้แตกเดี๋ยวเราติดตามครับขวาไม่ถึงครับจังหวะนี้ หมดยกที่สองครับโอ้ ตามต่อวันนี้ยกที่สามครับปล่อยตัวยกสามความได้เปรียบอยู่ที่ทางด้านมุมน้ำเงินครับได้เป็นสองช่วงตัว มาดูครับยกนี้ครับทางด้านมัจจุราชครับจะพลิกเกมเอาลูกไหนมาอัดทางด้าน จตุรัสจตุรัสกับมัจจุราช เอาครับโอ้ยขวา เสียบ คนหนึ่งมีหมัดคนหนึ่งมีเข่าหมัดขวาสับเสียบ เสียบครับ เสียบ วงในของจตุรัสครับ ขวางแล้วเสียบขวางแล้วแทงครับ เนี่ยวงนอกนี่ทางด้านจตุรัส ดูเสียเปรียบครับแต่ว่าดูวงในครับเสียบครับเด้งเข่าซ้าย ลากมาเสียบโอ้จังหวะนี้โดนเกี่ยวล่างล้มลงไปครับ ทีมงานเลยสั่งให้เดินครับพี่ตั้มพระประแดงครับ หัวหน้าคณะทรัพย์ปรีดาครับสั่งให้เดินเสียบเดินแทงครับเสียบ เสียบ เสียบ นี่ครับโอ้วัดกันทุกอย่างครับพละกำลังอาวุธความหนักความแรงครับ เดินต่อครับจตุรัส จตุรัสกับมัจจุราชเสียบ เริ่มดีขึ้นมาครับทางด้านมัจจุราชจตุรัสยังเดินต่อครับโอ้ฮุกซ้ายขวา ขยับเสียบเสียบ เสียบ เสียบ สับโอ้เสียบแล้วสับขวางครับ เสียบ เสียบ นี่ครับ จตุรัสนี่มีเข่าแต่ว่ามัจจุราชมีหมัดครับ แล้วก็ทำได้ดีด้วยครับหมัดศอกของมัจจุราช ดูครับจตุรัสสาบเข้าไป เสียบ โอ้หมดยกที่สามครับสุดมันครับ ตามต่อบนที่ยกที่สี่ครับปล่อยตัวยกสี่ความได้เปรียบอยู่ที่มัจจุราชครับตรงด้านมุมแดงครับพลิกกลับมาได้เปรียบห้าสามครับมาดูยกนี้ครับทางด้านจตุรัสเสียบ เสียบเข้าไปครับดูครับเสียบ อาศัยความแข็งแกร่งแข็งแรงครับเดินเสียบเดินแทงเข้าไปครับ เสียบโอ้เสียบโอ้ น็อกไม่น็อกครับโอ้ มีเสียงโห่เล็กน้อยครับโอ้ ทางด้านมัจจุราช กรรมการไล่ลงหรือเปล่าครับ นี่ครับไมค์มาแล้วครับพี่นัทส่งไมค์แล้วครับนัทว่าไงบ้างครับ
มวยคู่นี้ไม่มีการตัดสินเนื่องจากฝ่ายแดงผู้ชนะศักดิ์ศรี
ครับเรียบร้อยครับ